สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ำคืนวันที่ 10 มกราคม 2569 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันเด็กเนาะ แล้วก็เป็นวันที่Jinchuมาทำแรนดอมนะคะ แล้วก็มาเปิดพลังงานของเขา ว่าคนเงียบในใจของคุณนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ แล้วก็พลังงานของเขานะตอนเนี้ย ตอนที่Jinchuเปิดเนี่ยเป็นยังไง โอ้ยเวลาน่าจะตรงไล่เลี่ยกับเมื่อวานนะว่า เวลาที่Jinchuอ่านคลิปวันเนี้ย เปิดคลิปวันนี้ก็จะอยู่ที่ 21:55 น.นะคะ วันนี้ก็มาดึกเหมือนกันเช่นเคย เพิ่งเคลียร์แบบลูกดวงเสร็จเนาะ แล้วก็ดีใจกับลูกดวง แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบว่าได้แบบว่าเป็นแบบ ได้เป็นกระบอกเสียงหรือแบบได้ทำให้คนคนหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่า มันไม่ happy จังเลยอะแล้วพอหลังจากวางสายแล้วแบบทุกคนแบบว่า เอ้ย มันดีจังเลยอะอะไรแบบเนี้ย Jinchuมีความสุขนะ Jinchuมีความสุขกับการที่ตั้งใจเปิดให้แล้วก็ถ้าทุกคนบอก ถ้าJinchuแบบกำหนดเวลาให้แล้วแล้วแบบว่าไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแบบพี่หมอเลื่อนให้นิดนึงได้ไหมปรับให้นิด Jinchuก็จะปรับให้เลย คือแบบว่าเวลาเนี้ยมัน ฉันเหมือนจะว่า Jinchuบอกเวลาไปแล้วนะ แต่ลูกทวงไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ขอขยับให้นิดนึง Jinchuก็จะทำให้นะ รู้สึกว่ามันแบบว่า เอ้ยเขาอยากมาปรึกษาเราจริงๆนะอะไรแบบเนี้ย แต่แบบว่าแค่ช่วงเวลาของเขาไม่ได้จริงๆอะไรแบบเนี้ย ก็อันนี้เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันดีกว่า จากพลังงานที่Jinchuเห็นของพี่หน้าพี่ไพ่วันเนี้ยค่ะ พลังงานของเขาวันเนี้ยเขามีความรู้สึกพลังงานมันจะเป็นประมาณว่า ฉันก็ มาอีกแหละ เป็นพลังงานที่ตีกันอยู่ในหัวว่าฉัน อยากกลับไป ฉันกำลังวางแผนและอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้จังเลยอะ แต่ ก็มีความรู้สึกว่า อยากคุยอยากสื่อสารอยากจะติดต่อเหมือนแบบว่ามีไฟมี passion อยากจะเข้าหาคุณจังเลยอะ อยากจะแบบว่าอยากจะติดต่ออยากจะเคลียร์ให้มันจบๆเลย แล้วคราวนี้ก็เหมือนคิดวนไปวนมาสุดท้ายก็บล็อกตัวเองบล็อกหัวใจตัวเองว่าเบรกไว้ก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรแบบเนี้ย มันเป็นสภาวะประมาณนี้อะไรแบบเนี้ย แล้วคราวนี้ก็ ความรู้สึกของเขาที่มันมีต่อคุณตอนนี้ค่ะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณที่เป็นแบบว่า ฉันอยากมีความกล้าจังเลยแบบ มันเหมือนกับคนที่ เขาจะเรียกว่ายังไงอะ เขาไม่ได้แบบว่า เขาไม่ได้แข็งแรงในเรื่องของความรักอะค่ะอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เคยลงสนามความรักบ่อยๆอะไรแบบเนี้ย คือมีเป็นคนดีเป็นคนจิตใจดีนะแต่ไม่ได้เคยลงสนามอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า รักใครบ่อยๆหรือให้ใครเข้ามา ในพื้นที่ของตัวเองหรือ ปิดตัวปิดใจค่อนข้างเยอะแล้วพอคราวนี้ พอจะก้าวออกมาแล้วก็มีความรู้สึกกลัวอยู่ในใจอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วส่วน สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณวันเนี้ยคืนเนี้ย เขาอยากจะบอกคุณว่าถ้าให้Jinchuแกะ keyword ออกมาเขาจะบอกคุณประมาณว่า ฉันรู้สึกผิดนะ ฉันรู้สึกผิดแล้วฉันก็ รู้ว่าฉันยังไม่คู่ควร กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่ฉันก็กำลังพยายามรักษาใจตัวเองพยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอยู่ แล้วฉันอยากจะถามเธอว่าถ้าฉันกล้าพูดหรือกล้าแสดงความรู้สึกกล้าที่จะเข้าหาเธอจริงๆแล้วอ่ะ เธอยังจะรอฉันอยู่หรือเปล่า อันนี้มันเป็น keyword ละที่คุณจะต้องให้คำตอบของตัวเองเนาะJinchuบอกไว้ก่อนนะคะว่าพลังงานที่เราดูอ่ะหรือว่า random ที่ทุกคนมาดูอ่ะมันเป็นพลังงานรวมนะคะไม่ใช่พลังงานเจาะจงนะมันอาจจะตรงกับคุณหรือมันอาจจะไม่ตรงกับคุณอะไรแบบนี้คุณจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานรวมเนาะ แล้วส่วน คุณจะต้องตอบคำถามของตัวเองแล้วว่า แล้วสรุปแล้วถ้าฉันรอเขาฉันจะรอเขาได้ถึงตอนไหนหรอ ขอบเขตจะต้องอยู่ตรงไหนหรออะไรแบบเนี้ยเราจะต้องดูด้วยเนาะเพราะว่าบางทีอะค่ะ บางทีคนเงียบในใจของคุณนะคุณนะคะล็อกเป้าของล็อกไว้แล้วว่าคนนี้แหละอะไรแบบเนี้ยแต่คราวนี้คือคนเงียบในใจของคุณถ้าเขายังไม่แข็งแรงพอแล้วเขายังไม่ได้มีแรงฮึดสู้พอที่จะแบบว่าที่มันตรงพลังงานกับคุณนะ เขาอาจจะไปมีคนอื่นหรือคุณอาจจะเห็นว่าเอ้ยเขาไปกับคนนั้นคนนี้แล้วอะไรแบบเนี้ยก็ถ้าเป็นความรู้สึกของJinchuนะ ก็อย่าได้ไปกล่าวโทษหรือว่าไปอะไรของไปแบบว่าไปตำหนิอะไรเขาเลยเพราะว่าแต่ละคนนะคะมันก็มีเส้นทางเป็นของตัวเองเนาะมีเส้นทางของตัวเองแล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึกหรือว่า บางทีอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ว่าเราไม่รักกันหรอกแต่พลังงานของเราสองคนนะคะมันไม่ตรงกัน คนนึงอยากสู้คนนึงไม่อยากสู้คนนึงเขารู้อยู่แล้วคนนึงแบบว่าเขาอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่า ก็ฉันไม่ไหวอ่ะฉันยังไม่พร้อมเรียนรู้ฉันได้เท่านี้ แต่ส่วนคุณคือฉันมีไฟฉันเรียนรู้อยู่ตลอดอะไรแบบนี้คือพลังงานมันไม่เท่ากันพอถ้ามันเป็นรูปแบบนี้อันนี้Jinchuขอพูดนิดนึงนะว่า ถ้ามันเป็นพลังงานแบบเนี้ยแล้วคนของคุณที่แบบว่าที่เขามีแรงฮึดสู้อะไรแบบเนี้ยJinchuมั่นใจว่าแต่ละคนจะต้องมีความเอ๊ะมีสัญชาตญาณของตัวเองอยู่แล้วว่า ถ้าคู่ไหนบางคู่ที่ตอนนี้คือกำลังแบบกลับเข้ามาคุยกันแล้วแล้วมีการสื่อสารกันอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้พุ่งเข้าหาคุณทันทีอาจจะเป็นแบบว่า อยากคุยมากกว่านี้นะอยากแชทมากกว่านี้นะแต่ฉันก็ฉันคุยไม่เก่งอะอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะสื่อสารมาเล็กๆเพราะว่าระวังคำพูดบางทีคำพูดมันอาจจะไม่ได้ตรงใจคุณอะไรแบบเนี้ยคุณอาจจะต้องถ้าเขากลับมานะในกรณีที่เขากลับมาคุณอาจจะต้องค่อยๆดึงเขาอะค่ะค่อยๆแบบ คุณเคยเห็นJinchuขอโทษนะคุณเคยเห็นลูกหมาตกน้ำไหมอะที่มันหนาวสั่นอะที่มันหนาวสั่นแล้วเราจะต้องค่อยๆใช้ผ้าเช็ดเช็ดเช็ดเขาใช่ปะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยคุณจะแบบว่าไปแบบดึงกระชากเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าคนมันแบบเขาเพิ่งเจ็บมาอะไรแบบเนี้ยมันต้องค่อยๆละเมียดละไมแต่ถามว่า มันก็ต้องถามตัวเองด้วยว่าเราทำสิ่งเนี้ยแล้วเรามีความสุขหรือเปล่ามันลดคุณค่าเราหรือเปล่าหรือ มันทำให้ชีวิตเราไม่ไปต่อข้างหน้าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันต้องดูหลายๆองค์ประกอบเนาะ ก็ดูเพื่อเป็น guideline นะคะพลังงานของวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นความบันเทิงเนาะถ้ามันตรงก็น้อมรับคำทำนายไว้แต่ถ้ามันไม่ตรงก็เอาไว้ที่ช่องJinchuนี่แหละก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะฉันJinchuพูดให้แล้วนะ